อวดหู
อวดหลวก
อวดสวก
อวดเหลี่ยม
อวดแส่
หูหมด
หูเหลือเปิ้นหมด
หูกูยัง
อันอย่างมาหูหมด
ไผ่ลูกตั้งใดมาหูหมด
ขนาดมันได้ไปแท้ๆมันก็หู
เพราะว่าเขาว่ามันก็ตึงหูหมด
มันหาว่าคนหลวก
อวดหลวก
อวดแส่
อวดเหลี่ยม
อวดแซว
มีหันหมด
ต้องโยกคือมันได้อีหลวก
หูเหรอหมอ
หูเหลืออสม
หูเหรออบต
โอ้หูเหลือนายกปุ่น
หูหมดไผ่จะแม่ไผ่จะไปตั้งใดไอ้ไหนลูกไหนแม่หูหมด
แม่น แม่นอวดหลวกหูหมดคนอี
จนกัน
การก็
บ่ต้องไปอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ถามเนี่ยนี่ตึงหูหมด
แม่น แต่
บ้านไผ่ต้องมีก็
มี
มันต้องมี
โอ้ยเสานั่นนะไปอยู่ปะเพียวปะสุพรรณสุเพลินปีกมาบักกักเนื้อบักกักตัว ติดแน่
เนี่ยมันมีหูหมดอสมยังมาหูเตื้อคนอย่างเงี้ยมันตึงมี
แต่ว่านี่อีเพียนเนี่ยบ้านเหนือบ้านใต้กันนี่แต่ มันกักตัวมันจะเป็นมันจะไงมันต้องตายแน่นอนมันจะเข้าปอด
หูหมดยังมาตั้งได้เป็นเนี่ยเตื้อหาแต่มาเป็นวัดมาได้ขอให้ได้เล่า
ไม่อุ้ยโสมเนี่ยตายแต่ว่าวันซืนนะ แม่นแม่นแต่จะอายุ98ก็จ้างเด้อแม่น
เป็นโควิด
ตายเท่า
หูหมดปล่อยข่าวข่าวลือมีในห้านหมด
ขนาดนะนี่ปัจจัยว่านะเปิ้นมาตะกี้นี่บ่ได้เปิ้นมาได้ใส่แมสกำเดียวบ่ได้เปิ้นเป็นว่าเปิ้นเป็นแม่แน่นอนเขาก็ถึงโลบเขาถึงบอกกลัวเขากลัว
บ่ต้องไปอ่านข่าวที่ไหนคนในบ้านเฮาตึงอยู่อู้อย่างเงี้ยหูหมด เวลาเขามาเล่าให้เป็นเสียงนิ้วแหมนิ้วเล่าให้หน่อยอะ
ประเดี๋ยวที่ไหนบอกเนี่ยนะว่าเขา ตายแน่นอนมันอาย เฮ้ย อุดัง
ดูปัญญาไม่ได้เป็นอย่างเตื้อกลัวหูหมด ฮือเจ้าบ้านตะนกตกตื่น
บะตกบะทืน วันนั้นนะมันจาม เฮ้ยเป็นแน่เป็นแน่
เนี่ยฮันก็เลี่ยมหูหมด แฮไม่ได้ลูกที่ไหนมาเลยแฮลูกไรแม่นแน่แม่แฮว่าแฮเป็น ฮาจามเศร้าเดียวไปได้ขอเอาไปเล่าไว้ยายสมมุติว่าลูกเศร้าเฮ้ยสิ
แล้วมันติดมาแต่แหวนเนี่ยมันติดมาแน่นอนแสดงว่ามันไปนะครับนายแบ
ฮันแค่จามแฮจามไปได้ เนี่ยแค่อายหน่อยเดียวไปได้นะเขาตึงเอาไปเล่าละ
แน่นอน อันนี้แน่นอน
อวดเหลี่ยม
อวดสวก
อวดหลวก
อวดแส
หูมด
หูเล่าเก่ง
แค่ว่าเขาบอกเตียวแม่ไก่หน้ามันโอ้ย วันนี้บ่ค่อยสบายบ่เฮ้ย โอ
เมื่อย้แน่นอนแน่นอนตายแน่นอนแน่ๆแบบเนี้ยอาการอย่างนี้แม่นติด
ย ก็เจอแฮมเมื่อยธรรมดามาได้เลยแกอยู่บ้านแม่ไป14 วันไม่ได้ปัญหาพอนวดเนี่ย
มาเกี่ยวกับนวดเกี่ยวกับไอ
นะเป๋นแน่นอนละ
แม่น บ่เป๋น
ตัดตั๋วเก่านี่บ่เป๋น ตัดคนอื่นนี่จะหื้อเป๋นหมด อวดหลวกมีในหั้นหมด
บ่หลวก
แต๊ก่ะ
บ่เป๋น ปลอดภัย
ขนาดผมคันหูดังบ่ได้ คันหูดังไหม
เป๋นแน่ หัวติด ติด ติดมาแล้วเนี่ย
ฮะล่ะ เอาไปเล่า หื้อได้บ่ดี
แต่ว่ามันยังนี้ มันยัง แม่นแล้ว แม่น แม่นแต๊ๆ เลย
ก็หาว่าเฮาติด ทั้งตี้เฮาก็อยู่บ้านแต่หมู่เนี่ย อันนี้มันบ่ใจ้ออกลูก มันจังเฮาดัดลูกเนี่ย
กั๋วเน่อ บอกก่อน อย่างอี้เนี่ย
มีก่อ คนในบ้านท่าน คนในบ้านผม มีปะเลอะเลยแบบนี้ เอาไปเล่า อวดหลวก อวดฮู้ อวดแส่ มีในหั้นหมด เฮ้ย
เนี่ยหาละ ติดมา มันบ่ใจ้ฮู้ตั๋ว มันเข้านะ มันจะเถิงไหน เถิงปอด
เพราะฉะนั้นแล้ว อยากหื้อคนตี้คุณฮักอยู่คุณไปเมินๆ
ฮักครอบครัว
เจื้อผม อยู่บ้านแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอ้ายไวท์
ครับ
อี่ป้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับ
เป๋นกำลังใจ๋กับทุกท่าน
ทุกๆ ท่านกับตวย จากใจ๋เพจสองป้อลูก
ลูกจอมโวครับ ดีครับ